คลิปนี้นะครับจะสอนวิธีการดาวน์โหลดเกมนะครับ ยกตัวอย่างเป็น Play 2 ละกันเนาะใครที่สั่งซื้อ mangmi air x หรือว่ารุ่น Kinhank K56 นะครับทำตามนี้ได้เลย ก่อนอื่นนะครับ ผมจะสอน trick เล็กๆนะครับ ก็คือการตั้งค่าเพื่อ ลดการ pop-up โฆษณาที่จะเด้งขึ้นตอนที่เราเข้าเว็บไซต์นั่นเองครับ ให้กดคำว่าเครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะครับผมหลังจากนั้นให้เลื่อนหาคำว่า DNS ส่วนตัวนะครับ ปกตินะครับ เครื่องโทรศัพท์มือถือหรือว่าเครื่องเล่นเกมทั่วไปนะครับ เขาจะตั้งอัตโนมัติไว้หมดเลยนะครับ ให้เรานะครับติ๊กที่ส่วนตัวแล้วก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ พอพิมพ์เสร็จปุ๊บให้กดบันทึกแล้วก็ออกมาจากตรงการตั้งค่าให้เรียบร้อยเลยนะครับ หลังจากนั้นครับก็จะเป็นกระบวนการการที่ผมจะสอนแล้วนะ ว่าการดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดยังไงนะครับ ให้กด Google Chrome นะครับ พิมพ์ Google ได้เลยครับ ชื่อเว็บไซต์ที่เขาจะทำการให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ก็คือเว็บนี้นะครับ romsfun.com นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับให้คลิกคำว่า ROM นะครับ ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ นี่คือแพลตฟอร์มเครื่องเล่นเกมต่างๆนะครับ ผมก็สามารถเลือกดาวน์โหลดฟรีได้เลยครับ ซึ่งวันนี้เราจะสอนวิธีการดาวน์โหลดเกม Play 2 นะครับ เราก็เลือก Play 2 นะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่มนี้นะครับเพื่อ ทำให้เป็นการ ขยายใหญ่ในเรื่องของรูปภาพจะได้รู้ว่าเกมอะไรนั่นเองครับก็จะมีเกมเยอะแยะมากมายที่จะดาวน์โหลด ผมจะสาธิตวิธีการดาวน์โหลดเกมอย่าง Dragon Ball 3 ให้ดูแล้วกันนะครับ คลิกเข้าไปครับ pop up โฆษณาจะไม่เด้งเลยนะครับ หลังจากนั้นให้กดดาวน์โหลด now นะครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เป็นการอ่านค่านะครับ อันนี้คือชื่อไฟล์เกมนะครับผม แล้วก็นี่จะเป็นส่วนของไซส์แล้วก็ในส่วนของ type นะฮะก็คือชนิดของ นามสกุลไฟล์ต่างๆนะครับ ถ้าเป็น CHD นะฮะก็คือไม่ต้องแตกไฟล์นะครับแต่ถ้าเป็นไฟล์แบบนี้ก็คือเป็นไฟล์ zip ก็คือต้องแตกไฟล์นั่นเองครับสมมติเราจะลองดาวน์โหลดนะครับผมเป็น Dragon Ball นะครับของ USA นะฮะคือภาษา USA นั่นแหละฮะก็ลองกดดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าไฟล์จะอยู่ที่ประมาณ 900 กว่าเมกนะครับ จริงๆก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้นะครับ มี Japan Korea นี่ก็ว่ากันไปนะครับ ผมขอเลือกไฟล์เล็กๆแล้วกันเนาะไฟล์ CHD ซึ่งจะเป็นไฟล์ที่ไม่ต้องแตกไฟล์นะครับ ก็คือกดคลิกเข้าไปได้เลยครับ พอคลิกเข้ามาแล้วรอตรงนี้สักครู่นิดหนึ่งนะครับ ขอให้มันขึ้นคำว่าดาวน์โหลด ค่อยกดดาวน์โหลดนั่นเองครับ รอให้มันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ก็คือเชื่อมต่อ Wi-Fi อะไรให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะ เน็ตเร็วเน็ตช้า แล้วแต่บ้านของแต่ละคนเลยนะครับ ส่วนตัวถ้าช้านะฮะก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนนะครับในการดาวน์โหลดบ้างเนื่องจากว่าเซิร์ฟเวอร์ ของผู้ ลูกค้านะครับแบบนี้ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่ามันไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ก็คือต้องสมัคร อันนี้น่าจะเป็นแบบ ในรูปแบบของสมัครสมาชิก แต่เราไม่ต้องทำนะ เราไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับ ส่วนมากมันจะอยู่ที่ไฟล์ CHD ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็งั้นก็กลับมาเลือกไฟล์นี้ดีกว่านะครับ เพื่อจะได้สะดวกสบายโดยที่เราไม่ต้องไปสมัครสมาชิกนู่นนี่นั่นให้เสียเวลานะครับ ผมก็ขอเลือกเป็นไฟล์ นี้ละกัน USA เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะคลิกเข้าไปได้เลยครับ เราจะได้รู้ว่า เอ๊ะทำไมมันไม่ได้ได้ไม่ได้นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันจำไว้นะครับว่านามสกุล CHD ไม่ต้องแตกไฟล์ ก็คือสามารถใช้ไฟล์นั้นเล่นเกมได้เลยทันทีนะครับ แต่ถ้าเป็นนามสกุลแบบนี้นะครับ เป็นชนิดแบบนี้นะครับคือต้องแตกไฟล์นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับพอขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้ลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับมันก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ รอสักประมาณนะครับ1นาทีนะครับ อยู่ที่อินเทอร์เน็ตของเรานะ ถ้าอินเทอร์เน็ตไวก็ไวนะฮะก็คือใครที่อินเทอร์เน็ตช้า ถ้ามันช้าจริงๆนะครับ ขึ้นประมาณเมก2เมกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็โหกว่าจะเต็มนะฮะมันแจ้งประมาณว่าดึก1ชั่วโมง2ชั่วโมง ให้เปลี่ยนตัวนะครับ ให้ยกเลิกแล้วก็ไปเปลี่ยนลิงก์ตัวใหม่นะครับผมนะครับเดี๋ยวรอสักนิดหนึ่งนะครับ อีก 49 วินาทีนะฮะพอเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปแตกไฟล์แล้วก็เข้าเครื่องเล่นเกมกันเลยครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ ให้กดปุ่ม Home เลยนะครับ ให้ออกมานะฮะแล้วก็เข้าการจัดการไฟล์นะครับพอกดเข้ามาที่จัดการไฟล์นะครับ มันก็จะมีคำว่าไฟล์เกมที่เราโหลดมาเนาะเป็น Dragon Ball นะครับ ให้คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ให้คลิกค้างไว้นะครับ ติ๊กเพื่อทำการแตกไฟล์ กด 3 จุดด้านบนตรงนี้ครับ แตกข้อมูลไปยังนะครับ สร้างโฟลเดอร์นะครับ คลิกเข้ามาได้เลยนะฮะพิมพ์ชื่ออะไรก็ได้ที่เราอยากสร้างนะครับ อาจจะเป็น PS2 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะให้เลือกไฟล์เนาะ เมื่อกี้สร้างเสร็จปุ๊บนะครับสมมติมันจะเด้งมาหน้านี้นะฮะ ก็กดแตกไฟล์ข้อมูลให้เรียบร้อยเลยนะครับ มันก็จะทำการคัดลอกนะครับ แตกไฟล์นะฮะ ซึ่งก็ต้องรอให้มันแตกไฟล์ก่อนนะครับ พอมันแตกไฟล์เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถใช้แอปในการเล่นเกมที่เราดาวน์โหลดมาได้เลยครับ ง่ายไหม ง่ายมากๆเลยนะครับ หลังจากแตกไฟล์เสร็จแล้วก็กดออกได้เลยนะครับ ถ้ารุ่น K56 นะครับผมเขาจะใช้ตัวนี้นะ กล่องน้ำเงินนะ ถ้าเป็นรุ่นมั่งมีจะใช้กล่องแดงนะครับ พอเราจะเข้าเล่นเกมที่ดาวน์โหลดไว้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับผม ซึ่งเกมเดิมๆที่ทางร้านลงให้ของ K56 ก็จะมีขึ้นมาใช่ไหมครับ ให้เรากดตรงรูปโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับนะหลังจากนั้นให้เข้าหาดาวน์โหลดนะครับ ที่ดาวน์โหลดไว้แล้วก็โฟลเดอร์ที่เราตั้งค่าแตกไฟล์เมื่อกี้ไว้คือโฟลเดอร์ไหนเลือกโฟลเดอร์นั้นไปนะครับเจอแล้วนะครับ Dragon Ball นะฮะก็คลิกเข้าไปเล่นได้เลยครับ เห็นไหมฮะง่ายมากๆครับผมแบบนี้ก็จะเป็นการ เล่นเกมหรือว่าดาวน์โหลดเกม Play 2นะครับ ส่วนวิธีการตั้งค่ากราฟิกยังไงเดี๋ยวผมจะสอนเพิ่มเติมให้สำหรับใครที่ อยากจะตั้งค่ากราฟิกให้มันลื่นขึ้นนะครับ หรือว่าเกมไหนมันลื่นอยู่แล้วก็ไม่ต้องตั้งค่าเพิ่มนะครับ หลักๆ แล้วจะเป็นการตั้งค่ากลางไว้ให้แล้วแหละนะฮะแล้วก็ ให้เพื่อนๆไปปรับเพิ่มเติมเพื่อให้เกมที่เราเลือกหรือว่าดาวน์โหลดเพิ่มเติมมาเล่นได้ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ